รูปคู่มาแล้วแอฟทักษอรทิมพิธาชาวเน็ตถามหรือนี่จะเป็นการเปิดตัว
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แรงเชียร์เยอะจริงๆนะคะสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ นะคะกับนางเอกสาวแอฟทักษอรภักดิ์สุขเจริญนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยชาวเน็ตนะคะก็มโนเอามาโยงยกใหญ่หลังแอฟทักษอรนะคะได้ออกมาโพสต์รูปภาพออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะซึ่งงานนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่ามีชาวเน็ตเนี่ยตาดีเห็นทิมพิธานะคะโผล่กลาง ไอ จี แอฟทักษอรหลังไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยทำเอาแฟนๆนะคะกรี๊ดฟินกันหนักมากนะคะแถมทางด้านแอฟทักษอรเนี่ยแชร์สตอรี่อินสตาแกรมนะคะที่ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่ากลัวอยู่พักเดียวพักความแร้ถ้าเราลองผวนกลับนะคะก็คือแพ้ความรักย้อนไปเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก นะคะที่ ไอ จี Polyplus underscore จัด underscore ให้นะคะก็ได้เผยคลิปของคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรนะคะพร้อมกับแคปชั่นพักนี้มีพี่รุธแล้วก็แท็กพี่แอฟทักษอรนะคะโดยในคลิปเนี่ยก็ได้มีทีมงานนะคะถามแม่แอฟว่ากลัวพักอะไรคะพักอะไรเห็นลงอยู่ในสตอรี่โดยในคลิปดังกล่าวนะคะจะเห็นว่าคุณแม่แอฟทักษอรเนี่ยก็ออกอาการเลิ่กลั่กเบาๆนะคะทำหน้างงๆมีเกาหัวนะคะแล้วก็ถามกลับว่ากลัวเหรอคะกลัวทำอะไรลงไปอะแล้วถามทีมงานอีกนะคะว่าพักอะไรนะลืมขณะที่ในคลิปนะคะก็มีหลักฐานขึ้นเป็นภาพจาก ไอ จี Story ของแม่แอฟนะคะที่เคยแชร์ไว้ว่ากลัวอยู่พักเดียวพักความแร้ซึ่งเป็นคำผวนนะคะแปลได้ว่าแพ้ความรักนั่นเองค่ะ
กลัวพักอะไรคะตอนเนี้ย
อะไรนะคะ
กลัวพักอะไรคะ
กลัวเหรอคะ
ใช่
กลัว
พักอะไรเห็นลงอยู่ใน story อะ
ทำอะไรลงไปอ่ะ
พักอะไรแม่พักอะไรแม่พูดหน่อย
พักอะไรนะ ลืม
พักความพักความแรง
และในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองนะคะก็ได้ถามถึงหัวใจของแอฟทักษอรในตอนนี้นะคะเป็นอย่างไรซึ่งทางด้านแอฟทักษอรนะคะก็ได้ตอบว่าก็ยังอยู่ดีค่ะซึ่งทางด้านอาตุ้ยตุ๋ยนะคะก็ได้ถามต่อว่ายังอยู่กับเนื้อกับตัวใช่ไหมทางด้านพี่แอฟนะคะก็เลยตอบว่าอยู่บ้างไม่อยู่บ้างก่อนจะยิ้มอ่อนออกไปหนึ่งทีนะคะ
อืม นี่ ยังอยู่ดีค่ะ
ยังอยู่กับเนื้อกับตัว
อืมอยู่บ้างไม่อยู่บ้างอะ
อ่า
และล่าสุดเนี่ยก็ยิ่งทำให้ชาวเน็ตนะคะโยงกันไปยกใหญ่นะคะแล้วก็เปิดคำถามว่าหรือว่านี่จะเป็นการเปิดตัวเมื่อเต้ปิยรัตน์กัญจารึกนะคะหรือว่าเต้กันตนาทำต่อมฟิน เอฟ ซี พุ่งปรี๊ดอีกครั้งนะคะหลังจากที่ได้เผยคลิปทิมกับลูกสาวนะคะน้องพี่พิมพ์แล้วก็แอฟกับน้องปีใหม่นะคะร่วมเฟรมเดียวกันนะคะสีหน้าชื่นมื่นงานนี้เนี่ยก็เข้าไปเม้นกันสนั่น ไอ จี แทบแตกเลยทีเดียวนะคะโดยมีการแซวว่าว่าที่นายกและสตรีหมายเลขหนึ่ง เชียร์ให้ปลงใจกัน กิ่งทองใบหยก แต่ใดๆนะคะ ก็คือเมนที่ถามว่าเขาเปิดตัวกันแล้วหรอ ซึ่งเต้นะคะก็ได้ส่งหัวใจให้นะคะ ไม่ได้ปฏิเสธคำถามดังกล่าว แล้วก็เพิ่มแรงเชียร์ของต่อมฟินชาวเน็ตเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เมื่อทิมพิธาเนี่ยได้โพสต์ภาพคู่แอปใน ไอ จี นะคะ พร้อมกับข้อความว่า good to see you today แล้วก็แท็กแอปทักษอรนะคะ งานนี้เนี่ยก็มีชาวเน็ตนะคะ แอบเชียร์เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากกว่า สองหมื่น รายการนะคะ อาทิ เห็นภาพนี้แล้วดิฉันอกหักไม่กล้าบอกหลัว โย่นี่คือภาพจากครอบครัวในอนาคต ทั้งสองดูเหมาะสมกันมากค่ะ นายกที่ถูกใจแล้วก็อยากได้สตรีหมายเลขหนึ่ง เหมือนแม่แอฟคืนบัตรคิวแล้ว สาวๆแยกย้ายกันกลับบ้านได้แล้วครับ หัวคะแนนธรรมชาติ นายกก็ต้องลุ้นสตรีหมายเลขหนึ่งก็ลุ้นอีก ไม่ลุ้นนายกแล้วตอนนี้ลุ้นแฟนใหม่นายก เหมาะสมที่สุดในสามโลกขอติ่ง พักที่จะล้อมกับคนนี้ใช่ไหมคะ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอะไรกันคะ กรี๊ดแบบน้ำไหลไฟ ฉันที่ลุ้นมาตั้งนานดาราหญิงถ่ายด้วยกันเยอะแยะไม่ลงนะพ่อ สยบทุกข่าวไปเลยจ้า และตอกย้ำต่อมฟินเพิ่มไปอีกนะคะ เมื่อแอปทักษอรเนี่ยก็ได้เคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี ทักษอร underscore เอวารินนะคะ โดยลงรูปนี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ระบุแคปชั่น อีโมจิหัวใจสีส้มนะคะ แล้วก็เขียนข้อความ I like hashtag แอปทักษอร hashtag ทิมพิธา hashtag ทักษอร underscore อวาริน hashtag พิมพ์ใหม่ underscore เอวาริน hashtag ปีใหม่ ต่างก็มีชาวเน็ตนะคะที่แอบเชียร์คู่นี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะคะ อาทิ กรี๊ดกรี๊ดน่ารักมาก น่ารักที่สุดเลยค่ะ คุณแอปดีต่อใจเจอคนที่เหมาะสมแล้วค่ะ ฟินมากเหมาะสมทุกประการค่ะ และหากเรานะคะย้อนกลับไปฟังคำสัมภาษณ์นะคะ ถึงประเด็นที่มีข่าวลือออกมาว่าแอปทักษอรนะคะ แอบซุ่มคบกับทิมพิธานั้นแม่แอปเนี่ยก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดเจนแล้วนะคะ โดยเมื่อธันวาคม สองห้าหกห้า นะคะ แอปทักษอรเนี่ยเคลียร์เรื่องหัวใจกับข่าวแอบซุ่มคบทิมพิธาในรายการของคุณมดดามคชาภานะคะ โดยดีเจดาด้าเนี่ยก็ได้เอ่ยปากขอถามแอปแบบตรงๆเลยนะคะ ถึงเรื่องหัวใจในตอนนี้ว่าที่เคยเป็นข่าวออกมานั้นมีคนตามจีบจริงหรือไม่ และสถานะของหัวใจตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
บ่อย ดาราเด็ก
ซึ่งแอปนะคะบอกว่าไม่มีใครมา
จริงไหม
จริงว่า
จีบหรอกทุกคนก็คุยคุยกันหมดกับทิมนี่จะโดน
จริงไหมว่าแบบเพื่อน กันอะไรเงี้ย
ดาราเด็กมาจีบงี้ไหม
เยอะแต่ไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน เจอกันครั้งแรกอายุประมาณสิบกว่าปี
เอาแค่มาจีบก่อนนะเรายังแบบว่า
ถามว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม แอปบอกว่าไม่หรอกก็เพื่อนกันค่ะ
ไม่มีใครมาจีบหรอกทุกคนก็คุยคุยกันอย่างนี้
อ่าแต่
ทีมเนี่ยจะโดนเยอะแต่ว่าจริงๆเราไม่มีอะไรเป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน
อ่า
เด็กๆแล้ว
นานแล้วค่ะ
อ๋อตั้งแต่
ใช
เป็นเพื่อนมาตั้ง่แต่ก่อนทีมจะเล่นคุณทีมเดี๋ยวนี้แค่คุณทีม
คุณทีมคุณทีม
ก่อนคุณทีมจะเล่นการเมืองอีก
หรอแอปต้องเรียกคุณทีมด้วย
รู้จักกันตั้งแต่เด็ก
คุณทีม
ป่ะเนี่ย
ใช่ไหม
โอ้ยตั้งแต่ เจอกันครั้งแรกประมาณสิบกว่ามั้งคะ
ครับ
อืม
ก็เจอกันมานานแล้ว
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นก็บอกโอเคละโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณทีมแหมฉันถามเป็นพิธีกรทั่วไปเลย โอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล
โอ้โห
มีความเป็นไปได้ไหมคะอย่างนี้ไง
มาเป็น title เลยค่ะ อ๋อ
เออ
กระท่านเนี่ยนะคะต้องเรียกท่านไหม
คำถามได้สนุกมากเลยนะครับ
ฮะ
ไม่ค่ะก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
เป็นเพื่อน
ค่ะ กับดาราเด็กล่ะคะกับดาราที่อายุน้อยกว่าล่ะคะ
อ๋อค่ะอะไรทำไมจะต้อง
กับดาราเด็กล่ะคะกับดาราที่อายุน้อยกว่าล่ะคะ
อ๋อค่ะ อะไรทำไมจะต้อง
ถ้าย้อนกลับไปฟังคำสัมภาษณ์ตอนนั้นนะคะ ก็ชัดเจนนะคะท่านผู้ชมว่าแม่แอฟกับทิมเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็รู้จักกันครั้งแรกตอนอายุสิบขวบ ก็เรียกว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ส่วนทางด้านทิมพิธานะคะ ก็ได้เคลียร์กับประเด็นข่าวที่ว่าซุ่มจีบแอฟทักษอรเช่นกัน โดยเมื่อมีนาคม สองห้าหกหก นะคะ ทิมพิธาเนี่ยพูดถึงสถานะของหัวใจที่ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการของคุณมดดำคชาภา โดยคุณมดดำนะคะถามแบบตรงๆกับกระแสข่าวที่หลายคนเนี่ยสงสัยว่าเจ้าตัวนั้นนะคะกำลังคบหาอยู่กับแอฟทักษอร ซึ่งทิมพิธานะคะก็ได้ตอบคำถามดังกล่าวแบบเคลียร์ชัดนะคะว่าไม่เป็นความจริงครับ ไม่เป็นความจริง ชีวิตนี้โสดสนิทสีสายหน้า เลี้ยงแต่ลูกครับ วันๆก็หาเสียง ทำงานการเมืองแล้วก็อยู่กับพี่พิมพ์ลูกสาว ตอนนี้ก็เจ็ดขวบแล้วนะ รู้เรื่องเยอะ Happy Birthday ลูกสาว สิบแปด มีนานี้ อยู่ด้วยกันบ่อย อยู่ด้วยกันตลอด เวลาไปหาเสียงก็เอาไปด้วย
คำถามช่วงนี้มีข่าวกับดารานะก็บอกมีข่าวว่าคุณกับคุณแอฟทักษอรเป็นแฟนกันอยู่
อ๋อไม่เป็นความจริงครับ ชีวิตนี้โสดสนิทสิทธิ์ใจนะ
โสดสนิทเลย
โสดสนิทสิทธิ์ใจหน้าเลี้ยงแต่ลูกครับอันนี้ก็เจ็ดขวบแล้วก็ รู้เรื่องเยอะแล้วเจ็ดขวบแล้วครับ
เจ็ดขวบแล้วเหรอ เจ็ดขวบแล้ว เร็ว
Happy Birthday ลูกสาวสิบแปดมีนานี้ครับ
อ๋อนี่
ตอบเคลียร์ชัดออกจากปากทิมพิธาขนาดนี้แล้ว เป็นอันว่าข่าวที่ว่ากำลังคบหากับแอฟทักษอรนั้นนะคะ ก็จบลงแบบไม่มีอะไรในกอไผ่แล้วนะทุกคน ถ้าสรุปตามที่แม่แอฟแล้วก็คุณทิมพิธานะคะ ได้เคยให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นข่าวลือว่าทั้งคู่เนี่ยซุ่มคบกันนั้นนะคะคำตอบก็ชัดเจนแล้วนะคะ ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนกัน แล้วก็รู้จักกันตั้งแต่อายุสิบขวบ และต่างฝ่ายนะคะ ก็เป็นคุณแม่แล้วก็คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ส่วนทางลูกสาวนะคะ ก็อายุไล่เลี่ยกันก็จะมีปรึกษากันในเรื่องการดูแลลูกนะคะ แล้วก็โรงเรียนของลูกๆเท่านั้นเองค่ะ เอาเป็นว่าเคลียร์แล้วนะคะทุกคน
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ